หยุดเรื่องราวเมาส์มอยในวงการบันเทิงไว้แค่นี้นะคะ ขอพาแฟนคลับคนรักผลิตโชคมาทางนี้
แฟนผลิตมาเยอะด้วยวันนี้
คนรักเป๊กผลิตโชคเนี่ยนะคะ
บอกเลย
อย่างที่บอกค่ะว่าวันนี้เรามีเซอร์ไพรส์จากหนุ่มคนนี้มาฝากกับวาระสำคัญแห่งเรือนคุณหลวง
ฮะ โอ้โห
ที่จะได้ครอบครองไอเทมพิเศษแห่งปฐพี Best of เป๊กผลิตโชค Official First Edition 2017 ค่ะ อัลบั้มรวมเพลงในชีวิตที่ผลิตโชคเนี่ยรัก พร้อมกับไอเทมสุดพิเศษเลยคุณ
ใช่ครับ ซึ่งต้องบอกเลยครับใน box set นะฮะก็จะมีดังต่อไปนี้ครับ
ค่ะ
อันแรกเลยคือมีซีดีคลังเพลงฮิตของผลิตโชค 2 แผ่นด้วยกันครับ
ค่ะ
รวม 20 เพลงครับ ที่คุณหลวงผลิตรัก พร้อมกับซิงเกิลใหม่ล่าสุดนะครับ อย่างต่อมาครับ Official Light Stick นะฮะเป็นคาถามหาเสน่ห์ครับโบกแล้วเด่น คุณหลวงเห็นแล้วรักและหลงนี
เฮ้ย บอกแล้วเด่น่น่ะ
มีแฟลชไดรฟ์นะฮะเป็นกรุสมบัติของคุณหลวงผลิตนะบรรจุครับ Special Content นะฮะที่ไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนเลยนะครับ มีโปสการ์ดเซตนะฮะผลิตโชคเนี่ยขอมาเป็นความต้องการของเฮียที่อยากจะมอบโปสการ์ดให้ทุกคน 4 แบบทั้งหมดนี้อยู่ใน box set ราคา 1,299 บาทครับ
เอ้ยน่ารัก เฮ้ยอยากได้อ่ะคุณซื้อหน่อยดีอันนึง
อยากได้เหมือนกัน
<laughs> เอางี้เปิด pre-order แล้วนะคะ ตั้งแต่ตอน 11 โมงตรงที่ผ่านมาเนี่ยแหละคุณ แล้วก็จะเปิดให้สั่งซื้อกันจนถึงแค่ตอน 4 ทุ่มของวันพฤหัสบดีที่ 6 กรกฎาคมนี้เท่านั้น คุณสามารถ pre-order ได้ทางไหน Facebook ค่ะ Grammy Big โดยทางเพจเนี่ยนะคะ ก็คือโพสต์ลิงก์สำหรับการสั่งซื้อ pre-order เอาไว้เรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นเข้าไปคลิกสั่งซื้อกันรัวรัวรัวได้เลย เพื่อแบ่งปันให้ฟินกันแบบทั่วถึงทุกครัวเรือนนะคะ เพราะฉะนั้นขอให้ออเดอร์ได้คนละไม่เกิน 5 ชุดนะจ๊ะใจเย็นๆนะ คนละไม่เกิน 5 ชุดเท่านั้น งานนี้เนี่ยใครโอนไวก็ได้รับสิทธิ์ไปก่อน แต่ถ้าเกิดว่าไม่ชำระภายในเวลาที่กำหนดเนี่ยถือว่าสละสิทธิ์นะคะ ซึ่งตอนนี้เราขอบอกเลยนะคะ นี่คือสดๆเลยบอกว่าแฟนคลับเนี่ยแห่มาสั่งซื้อเป็นจำนวนมาก เว็บตอนนี้ล่มคุณ
ครับผม
ให้ใจเย็นๆใจร่มๆกันนะคะ ค่อยๆเข้ามาแล้วเดี๋ยวแบบอ่ะรอสักพักถ้าเกิดยังไม่ได้ใจเย็นแล้วค่อยกดเข้าไปใหม่
ครับ และฟังให้ดีครับความพิเศษจากคุณผลิตโชคนะครับยังไม่หมดเพียงเท่านี้ครับเพราะว่า1ออเดอร์จะมี1สิทธิ์เท่านั้นนะครับในการลุ้นรางวัลพิเศษจากหนุ่มเป๊กนะครับนั่นก็คือได้รับสิทธิ์ลุ้นรางวัลเข้าร่วมงาน Meet and Greet นะฮะพร้อมกับดูมิวสิกวิดีโอตัวใหม่ของพี่เป๊ก
ว้าว ค่ะ
มีทั้งหมด30 รางวัลเท่านั้นรางวัลละ2ที่นั่งย้ำเลยนะครับ1ออเดอร์ต่อ1สิทธิ์นะฮะ1รายชื่อไม่ว่าคุณจะจองกี่ box set ก็ตาม
ค่ะ
ถือเป็น1สิทธิ์เท่านั้น
และในงานนี้นะคะจะจัดขึ้นในวันจันทร์ที่ 10 กรกฎาคมนี้ค่ะ ลงทะเบียนตอนบ่าย 2 นะคะ แล้วก็กิจกรรมเนี่ยจะเริ่มตั้งแต่ 4 โมงเย็นไปจนถึง 6 โมงเย็น ประกาศผลผู้ได้รางวัลทั้งหมดเนี่ย 30 คนด้วยกันในวันศุกร์ที่
ครับ
7 กรกฎาคมนี้เวลา 5 โมงเย็นนะคะ ทาง Facebook Grammy Big นั่นเอง สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยที่ facebook.com/grammybig เข้าไปดูรายละเอียดในนั้นได้เลย
ใช่
คือมันมีกิจกรรมค่อนข้างเยอะแต่รับรองสนุกแน่นอน
ต้องทำตามกฎนะคือต้อง pre-order ปุ๊บต้องจ่ายตังค์ให้อยู่ในช่วงเวลาด้วยถึงจะมีโอกาสได้สิทธิ์นั้นนะครับ
ใช่ ใช่ ไม่งั้นสละสิทธิ์เลย
แต่ที่พิเศษกว่านั้นครับสำหรับแฟนๆรายการรายวันบันเทิงของเรา
ทำไมคะ
อย่างที่บอกว่าเรามีเจอไป
ว้
งานนี้ครับผลิตโชคมอบมาให้นะฮะก็คือ
ค่ะ
Best of เป๊ก ผลิตโชค Official First Edition 2017 Box Set 1 เซตเรามีแจกในรายการของเรา
แจก1เซตเลยเหรอคุณ
ใช่ง่ายๆครับไม่ยากเลยครับเพียงแค่คุณนะใช้ความ create ของคุณครับตั้งชื่อของคทาของเขา
ค่ะ
คทามหาเสน่ห์เนี่ยหรือว่า Official Light Stick เนี่ยนะฮะ
ค่ะ
บอกเหตุผลมาสักนิดหนึ่งว่าคุณจะตั้งว่าอะไรเพราะเหตุใดส่งมาที่ SMS ของเราครับ 4642001 ครับชื่อและเหตุผลของใครสร้างสรรค์สะดุดตาทีมงานมากที่สุดก็รับไปเลยนะครับ1เซตใหญ่
โอ้โหนี่ดีใจล่วงหน้าด้วยเลยนะคะเพราะฉะนั้นส่งกันเข้ามาเยอะๆนะคะมีเวลาถึงแค่จบรายการเราเท่านั้นย้ำอีกที
ครับ
4642001 ค่ะ
ใช่ครับเดี๋ยวไปพักกันก่อนดีกว่าครับช่วงหน้ารับรอง